เอาละก็กราบสวัสดีท่านจอมยุทธทั้งหลายด้วยนะขอรับมาในคลิปนี้เราก็จะมาปลดล็อกตัวละครอุยกาย เข้าไปใน free mode ก่อนเลยด่าน Battle of Chi Bi หรือผาแดงนั่นเองให้เล่น ฝ่ายพันธมิตรนะ นี่เลย จัดไปครับ ด่านระดับ 3 ดาว ถือว่า ไม่ยากนะเล่นโหมด Easy ได้เลย ตัวละครที่จะเล่นก็คือ ไหนวะ นี่ไงจิวยี่ ไปครับหรือใครจะเล่นตามเนื้อเรื่องของจิวยี่ก็ได้นะนี่ภารกิจแรกเลยอุยกายทำการเผาทัพเรือของโจโฉได้สำเร็จนะขอรับตามนี้เนาะ อาวุธก็เอานี่แหละ ม้าก็ ม้าขาวนี่แหละจัดไป เอาละไปลุยกันเลยลุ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 ย มาแล้วครับศึกที่ผาแดง จะสังเกตว่าด่านนี้เล่นบ่อยมาก
We'll make Cao Cao regret ever coming here.
ไปครับ ไม่ได้ทำคลิปปลดล็อกอุ้ยโอ้โอ้ช้าก่อน แหมปะทะคารมเดเอาดิก็มาดิ ไม่ใช่ปัญหาโดนเข้าไป นั่นแหละสวยป๊าบ แน่ลำไม้พองแน่หรือกระบองนั่นเอง
Then we shall prepare the fire.
มาวิ่งโคช้าเลย
Officer defeated.
อะไรกัน เดี๋ยวนะ ด่านนี้คือไม่ใช่แค่คุ้มกันอุยกายอย่างเดียวนะเราต้องคุ้มกันขงเบ้งให้ขงเบ้งสามารถเรียกลมได้ด้วย ตามนั้นเนาะ โหมาวิ่งช้าว่ะ ไปครับ ค่อยๆเนิบๆไปโอ้โหอะไรกันนี่ ทางไปอยู่ไหนวะโหทางนี้ไม่ชินเลย ไม่เคยได้ใช้เลยทางเนี้ย อุ้ยกระโดดข้ามแม่งเลย
Huang Gai, wait there.
ตรงนี้บันไดไปเลย
To the southeast.
ด่วนๆครับด่วนๆ เดี๋ยวนะโป๊ะเข้าไป มีแม่ทัพอยู่ในป้อมเหรอ
Has come and the land has
ออกมาสิครับ
And now I will start my prayer.
มา โดนโดนก่อนโดนก่อนโดนก่อนไม่ใช่ว่าจะได้เปรียบ <laughs> ฮ่า
Officer defeated.
เล่นก่อนไม่ใช่ว่าจะได้เปรียบนะครับ เปิดก่อนไม่มีทางได้เปรียบหรอก
Defeated.
เรียบร้อยข้างบนข้างบนมีหนึ่งตัว กำลังพังประตูเข้ามา
Thank you for aiding us.
มาดิ มา50ตัวแรกมาแล้ว
Troubling you.
บล็อกทำไมบล็อกทำไม <laughs> เอาสิเรียบร้อย
Such a display will
สี่หลงมาสิครับ ก็มาดิครับเกียร์2แล้วนะครับเฮ้ยขวานขวานเดี๋ยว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 สิหลงเก็บขวานได้แล้วโดนเข้าไปเรียบร้อย
Never seen such skill.
หั
This is how a warrior.
วสิงเว้ยหัวสิงเก็บมา
Officer defeated.
เดี๋ยวนะ อ๋อทางนู้น เรือมันมาต่อแล้วนี่ไปกันเลย <laughs> ไม่ค่อยคุ้นชินเลย
Hear this gong, and then our path to the enemy will be open.
เดี๋ยวนะ
However, the enemy
โอ้มันมีแม่ทัพโผล่มา
to attack us.
ตรงใกล้ๆของเบ้งเราต้องรีบไป
Move the boats.
ครับไปเลยครับ
A true warrior indeed!
ชิว
You will carry our honor across the land.
ๆ เร็ วๆๆๆเดี๋ยวมันจะตีของเบ้งตาย แล้วก็ยินดีกับช่องแดนดัน
Not concentrate on this prey while these enemies
โกด้วยนะ ครับในที่สุดก็กลับมาสักทีแหมไปท่องยุทธภพ <laughs> ไปท่องยุทธภพที่ไหนมา
Go to the altar and push back the
<laughs> มาเลย โป๊เข้าไปในโชะเรียบร้อย
Officer defeated.
ว้าวปังเข้าไป มีอีกไหมมีอีกไหม ไม่มีแล้วไปแล้วนะ โป๊เข้าไป โอ้โหวิ่งอีกไกลโอ้โหหัวสิงหมดละอะไรกันนี่ทำไมเร็วจัง โหม้ามันวิ่งช้ามากเลย <laughs> อะไรกันนี่ จะว่าไปผมก็ยังหาม้ากระต่ายแดงไม่เจอเลยนะกับม้าดำอะ ม้าดำของโจโฉอะโหแม่งหาโคตรยาก เฮ้ย เล่นเป็นร้อยร้อยรอบอะยังไม่ได้อะ หมา โป๊ะเข้าไปเรียบร้อย มีข้างนอกอีกหนึ่งตัวเรียบร้อย ตายง่ายจัง
Now that's how it's done. Inspire us all.
โอ้ตรงนี้ไม่มีอะไรกินเลย เฮ้ยป้อมข้างบนป้อมข้างบน รีบไปเลยรีบไปเลย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องรีบไปช่วยสักหน่อย ฮะตรงนี้แหละมาเลย
May this wind carry us to victory.
มาอยู่กันเป็นหมู่คณะ เอาเกิดการประลอง <laughs> ออกมาสิครับไม่ใช่ปัญหา มาเซ
The wind.
โป๊ะนั่นแหละสวยเรียบร้อย
Huang Gai.
ปั๊บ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  ว้า ยังไม่เข้าวงมาอีกอุ้ยโอ้โหแม่ง มาดิเอ้าปะทะคารม
I can do.
The rest
ได้นะได้นะ
capable hands.
ได้นะจ๊ะ เอาดิแม่ ว้า
We are in a most difficult spot.
อูหยอ ว้า เอาวงแตก
Enemy officer defeated.
<laughs> เรียบร้อยเรียบร้อย
Enemy officer.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างล่างข้างล่าง มันไปตีอุยกายซะแล้วต้องรีบไป
We did that flawlessly.
เฮ้ยโดดขึ้นได้ปะวะฮึบอ้าวโห หมาไก่จริงๆอะไรกันนี่ โฮโฮโฮ ไม่น่าเลย ม้าโคตรไก่เลย <laughs> มันไม่ใช่ม้าแห่งสวรรค์นะเนาะ เก็บมาเลยมันโถ2ลูก เดี๋ยวนะ เดี๋ยว อุยกายยังอยู่เปล่าวะเอายังอยู่นี่หว่าอ๋อไปแล้วไปแล้วอุยกายไปแล้วนี่หว่า ฮะเอาละ แค่รอให้อุยกายเผาทัพเรือโจโฉและข้าก็จะไปเผด็จศึก โจโฉ แค่นั้นจบ รอเลยละกัน ค่อยๆไปครับมานวิ่งช้าเอาเรียบร้อย cutscene มาอย่างนี้ครับ นี่1 2 3 4 5 ลำ เสบียงมาส่งแล้วจ้า เตรียมตัวนะ โจโฉ cutscene ตัวนี้เห็นบ่อยมาก
Boats is going to save you? Take this!
ไม่อยากตัด cutscene เรื่องของเรื่องอะ เผาไปเลย นั่นแหละเสบียงมาส่งแล้วนี่ไง เสบียงร้อนๆ มาแล้วจ้า5 ลำ 5 ลำก็คงพอ เอาเฮ้ยอุยกายเอาเสบียงมาส่งแล้วโอ้ม บึมครับบึม <laughs> เรียบร้อยครับ
You don't stand a chance fighting against Wu,
ฮะ เจ้าคิดว่าจะมาสู้กับฝ่ายงอกก
especially on the water.
ทางน้ำได้งั้นเหรอ ประมาณนี้ อ่ะเรียบร้อย คราวนี้พลังศัตรูก็จะเหลือ ครึ่งหนึ่งนะขอรับ ไปเลย โจโฉ เอ้ยจะไหวไหมเนี่ย
Flames have no hold on me.
ข้าน้อยจะตีโจโฉไหวไหม
Higher, hotter.
<laughs> เลเวลยังไม่ 50 เลย
Let them burn the enemy.
อันนี้เล่นอีก ID หนึ่งนะ โจโฉโจโฉอยู่ไหนอุ้ยโอ้โห โอ้โหเดี๋ยว เอ้ย เฮ้ยโอ้ยโจโฉไปกันหินไม่เร่งเครื่องเร่งเครื่องจ้า ป๊าบ เอาสิ ฮ่อ มา300ตัว แต่ไม่ได้หัวสิง เอาดีโดนป๊าบอุ้ยโอ้โหช้าก่อนเฮ้ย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 อุ้ย บอกให้ช้าก่อน เอาเซมาสิเฮ้ยโอ้โหโอ้โอ้ชุลมุน ชุลมุนชุลเก ป๊าบ ป๊าบ เอาดิ ฮ่อ500ตัว ป๊าบ มาอุ้ยตายยากตายเย็นเนาะโจโฉเนี่ยนี่แน่นี่แน่โดนเข้าไป เอาสิเรียบร้อยยัง เรียบร้อยสักทีโอ้โหกว่าจะจบ โอ้หัวสิงเพิ่งมา อะไรกัน อ่ะโอเคได้อยู่ ผ่านแล้วผ่านแล้วนี่ วิธีปลดล็อกอุยกาย ชวับมับมา ลำไม้พองใต้แสงจันทร์ พร้อมทั้งเปลวเพลิงนี่ <laughs> ยังแจม แหมเพ3ภาพสวย จัดไปครับ มาบ ฟาบ เสียดายอ่ะถ้าข้าน้อยมี PC นะภาพมันจะสวยกว่านี้นะ โอเคภารกิจที่1ผ่านเอาแค่ภารกิจที่1อย่างเดียวไอ้พวกนี้อัพไปเลยอัพไปมั่วๆ ไม้พองมีแฟลชด้วยเว้ยเฮ้ยเก็บไว้ดีกว่า นี่ไงอุยกายปลดล็อกมาแล้วนะขอรับแต่ไม่มีเนื้อเรื่องนะเล่นได้เฉพาะ free mode กับ challenge mode เท่านั้นเอาล่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยล่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าโว้เย่